คะทุกคนขาใครยังไม่ได้กดเข้าไปลิงก์ที่เจ๊นุ๊กปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนตอนนี้เลยค่ะ นะแม่แม่นะอ่ะส่วนเลขเฉพาะเขาใหญ่เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเจ๊นุ๊กจะออกไปศาลเฉพาะเขาใหญ่นะเดี๋ยวเจ๊นุ๊กจะขอเลขจับให้เจ๊นุ๊กจะจับปิงปองเอาโชคลาภมาให้ทุกคนนะลูกขาลูกสาวแม่ปลดหนี้เดี๋ยววันนี้หนูเอาไม่ให้ปลดหนี้ กับเลขสามตัวรับเลขเฉพาะเขาใหญ่เนาะวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดเลขเฉพาะเขาใหญ่วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดพ่อเขาใหญ่นะคะ พ่อเกิดวันที่ยี่สิบหกมกราคมนะ ติดสองหกไว้ด้วยนะคะ เออแต่เจ๊เผอิญว่ารัฐบาลไทยงวดนี้มีสองหกเจ๊นุ๊กพอดีเป๊ะเจ๊นุ๊กได้ให้สองหกไปเป๊ะๆ ไลค์ขึ้นว่าเรือนตะเภาแก้วปลอมค่ะอย่าไปแอดเรือนตะเภาแก้วหนึ่งแปดแปดนะเข้าไปแล้วโดนโกงชิบหายไววอดแน่ๆ นะคะบอกเลยว่าถ้าแอดลิงก์ปลอมเนี่ยคือบอกเลยว่าโดนโกงแอดเข้าไปพลาดแน่นอนชิบหายแอดไปโดนโกงแน่นอนเรือนตะเภาแก้วเนี่ยอย่าไปแอดนะคะปลอมนะคะมันดูดคลิปเจ๊เข้าไป เรือนตะเภาแก้วหนึ่งแปดถ้าทุกคนไม่อยากชิบหายอย่าแอดเข้าไปแอดไปถูกมาไม่จ่ายตังค์นะคะบอกเลยว่าถูกมาไม่จ่ายตังค์ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เรือนตะเภาแก้วค่ะ เป็นทรัพย์มหาเฮงค่ะลิงก์นี้ นี่ ขอปังๆค่ะเจ๊ต้องบอกน้องนายนะอีพามาขอกูปังๆถ้าน้องนายให้ปังก็คือปัง อ๋อเรือนตะเภาแก้วเรือนตะเภาแก้วของจริงทุกคนทุกคน เจ๊ขอโทษเรือนตะเภาแก้วของจริงใช่ <laughs> ทุกคนขอโทษขอกอใหม่กอใหม่ขอกอใหม่ ทุกคนเจไม่เห็นเรือนตะเภาแก้วของจริงค่ะขอโทษด้วยทุกคนขอโทษเรือนตะเภาแก้วของจริงค่ะของจริง ของจริงนะคะของจริงไม่ปลอมนะคะอันนี้คือชัวร์ค่ะ ของจริงค่ะเรือนตะเภาแก้วของจริงค่ะของจริงค่ะ นี่ตอนนี้เจ๊ปักไปสองลิงก์นะคะเรือนตะเภาแก้วกับซับมหาเฮง เรือนตะเภาแก้วกับซับมหาเฮงทุกคนขาขอแก้ตัวใหม่ นะคะเรือนตะเภาแก้วของจริงนะของจริงนะคะขอโทษทุกคนด้วยของจริงค่ะของจริงไม่ใช่ปลอมค่ะ ใจจริงค่ะแล้วก็ไม่โกงค่ะเรือนตะเภาแก้วไม่โกง นะคะไม่โกงถ้าโกงเดี๋ยวเจ๊รับผิดชอบเองนะคะไม่โกง เออเพราะว่าต้องต้องคืนคำก่อนเพราะว่าเมื่อกี้ไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นขอโทษทุกคนด้วยนะคะขอโทษทุกคนด้วยเพราะว่า ลืม นะฮะ เกือบแล้วกูอีเจนุกเกือบแล้วเกือบแล้วอีเจนุก เออเรือนตะเภาแก้วบอกว่าเรือนตะเภาแก้วขอเรียกน้องนายได้เลย เจลงให้หมดทุกลิงก์แล้ว อ่ะ ขออนุญาตเปลี่ยนลิงก์นะคะเป็นลิงก์ที่สามนะ คือลิงก์นี้ ชื่อว่ายิ่งเฮงแปดแปดแปดนะคะอ่ะแบบนี้ทุกคนขอพูดอีกหนึ่งรอบ ใคร ยังไม่ได้เลขรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยของเจนุกเลขน้องนายและเลขที่พระเขียนให้ในงานวันบวชที่เจนุกเป็นเจ้าภาพงานบวช อยู่ในใบนี้แล้วใบเดียวกันค่ะใบเลขน้องนายแล้วก็เลขพระสามตัวนะคะทุกคนขาทุกคนเข้าไปเอาเลขดูเลขที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยลิงก์ที่เจนุกปักให้ตอนนี้คือชื่อว่า